Reuters สัดส่วนการถือครอง Bitcoin ของเจ้ามือลดลงเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว Willy Woo ผู้เชี่ยวชาญคริปโทเคอเรนซีที่มีชื่อเสียง ได้ใช้ Twitter เพื่อประกาศว่าอุปทานของ Bitcoin ที่หมุนเวียนอยู่มีความกระจัดกระจายมากขึ้น เนื่องจากวาฬถือครอง Bitcoin น้อยกว่าเดิม Willy Woo ได้แชร์แผนภูมิที่เขาสร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ โดยแสดงถึงอุปทานของ Bitcoin ที่หมุนเวียนอยู่ในขณะนี้หากอ้างอิงจากแผนภูมิดังกล่าวแล้วนั้นเราจะเห็นได้ว่าผู้ถือครองคริปโตมากกว่า หนึ่งพัน บี ที ซี หรือวาฬครอบครองคริปโทเคอเรนซีเหลือเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแม้ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นจากเดิมกว่า สอง เท่ามีการรายงานจากคริปตาฉวนซึ่งเป็นตัวรวบรวมข้อมูลเครือข่ายในเกาหลีใต้ว่าวาฬถือครองประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเหรียญทั้งหมดในตลาดก่อนจะลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันโดยหากเทียบกับผู้ที่ถือครองระหว่าง สิบ หนึ่งพัน บี ที ซี นั้นคิดเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลดจากเดิมเพียงเล็กน้อยทั้งนี้บริษัทขนาดใหญ่รวมถึงหน่วยงานต่างๆเป็นถือครองกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนักลงทุนรายย่อยที่ถือครองน้อยกว่า สิบ บี ที ซี นั้นจะถูกเรียกว่ามินโนหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าพวกปลาซิวมีการถือครองเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนักวิเคราะห์ใช้ข้อมูลจาก Glassnode และแหล่งที่มาของเขาให้มาเพื่อสร้างแผนภูมินี้ตามข้อมูลของคริปตาฉวนแสดงให้เห็นถึงเม็ดเงินจำนวนมาก โดยเงินเหล่านั้นอยู่ในแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลในขณะนี้และนักลงทุนทั้งหลายต้องการที่จะทำให้ราคากลับไปอยู่ที่ระดับสูงสุดอีกครั้งให้ได้จากแผนภูมิอุปทานของสเตเบิลคอยน์ที่เพิ่มขึ้นในแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลแสดงให้เห็นว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงปัจจุบันมีความต้องการสเตเบิลคอยน์เป็นจำนวนมากหากเทียบกับราคาของ Bitcoin ที่ผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนกดอ่านข่าวสัดส่วนการถือครอง Bitcoin ของเจ้ามือลดลงเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อที่ Siamblockchain